ถ้าได้ฟังจะเห็นว่ามีทั้งปัญหาปากท้องเรื่องของที่อยู่อาศัยปัญหาการศึกษารวมไปจนถึงปัญหาเรื่องคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจนะคะนี่เป็นโจทย์เป็นการบ้านข้อแรกๆเลยค่ะที่ประชาชนจำนวนมากคาดหวังให้รัฐบาลใหม่เข้ามาแก้ไขก็ไปสอดคล้องกับผลการสำรวจจากเกม My Tax My Future ภาษีของฉันไปไหนนะคะเป็นเกมที่ ThaiPBS ชวนภาคประชาชนจากทุกภูมิภาคเลยค่ะหลายพื้นที่ทั้ง on ground ที่เราลงพื้นที่ไปจัดเวทีเสวนาแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านที่ติดตามผ่านทางออนไลน์นะคะรวมแล้วกว่า แปดร้อย คนที่มาร่วมความคิดเห็นนะคะแสดงความคิดเห็นกับกิจกรรมเกมที่เกิดขึ้นค่ะทีมงานของเราลองประมวลความคิดเห็นที่เกิดขึ้นนะคะจากโจทย์ว่าถ้าคุณมีเงินห้าร้อยบาทในมือจะทุ่มภาษีจ่ายแก้ปัญหาเรื่องอะไรจากหกประเด็นนี้ คือหนึ่งการศึกษาสองสังคมสูงวัยสามประเด็นเรื่องสุขภาพยั่งยืนค่ะสี่เรื่องเศรษฐกิจทั่วถึงที่เป็นธรรมและครอบคลุมห้าเรื่องการเข้าถึงทรัพยากรและหกเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมธรรมาภิบาลและการกระจายอำนาจซึ่งหกประเด็นนี้ไม่ได้เอามาลอยๆค่ะคุณผู้ชมค่ะอ้างอิงจากโจทย์ข้อท้าทายของสังคมไทยจากงานวิจัยของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวนะคะทีมงานของเราสรุปข้อมูลจากคุณผู้ชมที่มาร่วมกิจกรรมนะคะแล้วก็แสดงผลข้อมูลออกมาเป็นภาพแผนที่ตามกลุ่มประเด็นนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีหลายสีในแผนที่สีแดงคือเรื่องการศึกษาสีส้มหมายถึงเศรษฐกิจสีส้มอ่อนลงมาคือเรื่องสุขภาพนะคะส่วนถ้าเป็นสีเหลืองอันนี้เป็นเรื่องการเข้าถึงทรัพยากรสีฟ้าเป็นเรื่องสังคมสูงวัยและสีฟ้าสว่างอมไปทางเขียวเป็นเรื่องธรรมาภิบาลและการกระจายอำนาจค่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าส่วนใหญ่ในแผนที่จากกลุ่มตัวอย่างที่ตอบแบบสำรวจเราเช็คความต้องการประเด็นที่ต้องแก้ไขกับความต้องการเชิงพื้นที่ไปพร้อมกันจะเห็นว่าสีแดงกระจายเต็มไปหมดนะคะนั่นคือประเด็นการศึกษาที่ผู้คนซึ่งตอบแบบสอบถามเข้ามากว่าแปดร้อยคนในหลายพื้นที่เลยค่ะอยากจะให้แก้ดูเหมือนการศึกษาเป็นประเด็นอันดับหนึ่งที่ผู้คนสนใจว่าถ้าฉันมีภาษีเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องแรกที่ต้องถูกแก้ไขนะคะคุณผู้ชมน่าสนใจค่ะสำหรับประเด็นนี้แต่ถ้าเราลองลงรายละเอียดเพิ่มเติมจากเรื่องสำคัญจากหกประเด็นเราพบว่ามีสามอันดับแรกสามประเด็นแรกที่คนอยากจะให้แก้ไขนะคะหนึ่งเรื่องการศึกษามีข้อเสนอว่าอยากจะให้ปฏิรูปคุณภาพการศึกษานะคะคุณผู้ชมน่าจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะคะเรื่องของการศึกษาก่อนเศรษฐกิจนะคะเรื่องของการศึกษานอกเหนือจากการปฏิรูปคุณภาพการศึกษามีประชาชนเน้นว่าอยากจะให้ขยายโอกาสทางการศึกษาให้ท้องถิ่นเข้าไปมีโอกาสช่วยจัดการศึกษาโดยเฉพาะกลุ่มที่วันนี้ขาดโอกาสไม่มีเสียงในการช่วยจัดการศึกษานะคะแล้วก็มีข้อเสนอในการเปลี่ยนจากงบอุดหนุนรายหัวเป็นการพิจารณาอุดหนุนงบตามสภาพแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาของเด็กจริงๆแปลว่าในแต่ละพื้นที่จะมีโจทย์และมีข้อเสนอในการอุดหนุนงบที่ไม่เท่ากันนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งค่ะขยับไปดูเรื่องของสุขภาพซึ่งเป็นประเด็นอันดับส อง ที่คุณผู้ชมในการร่วมกิจกรรมโหวตเข้ามามากที่สุดนะคะเรื่องของสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยหลายคนบอกอยากให้ลดความเหลื่อมล้ำของระบบสาธารณสุขค่ะโดยเฉพาะความเหลื่อมล้ำระหว่างสถานพยาบาลขนาดใหญ่กับโรงพยาบาลขนาดเล็กรวมถึงอยากจะให้ขยายสิทธิการรักษาพยาบาลแล้วก็ส่งเสริมให้ท้องถิ่นสามารถที่จะมีอำนาจมีกำลังรับมือปัญหาสุขภาวะของประชากรโดยเฉพาะเรื่องสังคมสูงวัยที่วันนี้เรามีผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะขยับไปดูเร็วๆประเด็นที่สามที่คนต้องการให้แก้อีกประเด็นหนึ่งหนีไม่พ้นเรื่องเศรษฐกิจทั่วถึงและเป็นธรรมนะคะเรื่องนี้ค่ะเขามีการเสนอว่าอยากจะให้สนับสนุนผู้ประกอบการรายย่อยให้มากๆให้ส่งเสริมให้เกิดเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็ส่งเสริมให้ทุนต่างๆโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี และทุนขนาดเล็กได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนอย่างเท่าเทียมกันนะคะ ก่อนจะไปเจาะดูรายละเอียดอันดับหนึ่งคือเรื่องการศึกษาอยากชวนกลับไปดูแผนที่เมื่อสักครู่อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะมีประเด็นที่น่าสนใจส่วนมากคุณผู้ชมอาจจะเห็นประเด็นด้านการศึกษาสีแดงๆเป็นความต้องการที่คนอยากให้แก้ไขในหลายจุดแต่ดิฉันอยากจะให้ดูในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะคุณผู้ชมด้านล่างนี้ค่ะกลุ่มประเด็นที่ผู้คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้อยากจะให้แก้ดูเหมือนไม่ใช่การศึกษาเป็นอันดับหนึ่งสีส้มตรงนี้คือประเด็นด้านเศรษฐกิจนะคะคำถามคือทำไมต้องเป็นประเด็นด้านเศรษฐกิจทีมงานของเราลองไปค้นข้อมูลทางวิชาการซึ่งน่าจะสอดคล้องกับความต้องการของคุณผู้ชมนะคะเราพบข้อมูลทางวิชาการในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้จากข้อมูลของสำนักงานสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเขาวิเคราะห์เรื่องความยากจนและความเหลื่อมล้ำในสังคมไทยปีหกสามค่ะเขาพบว่าคนไทยจนขึ้นจนมากขึ้นเพิ่มขึ้นกว่า ห้าแสน คนนะคะเกิดขึ้นจากผลกระทบโควิด สิบเก้า ค่ะโดยพื้นที่ชายแดนใต้อย่างปัตตานีครองอันดับหนึ่งในสิบจังหวัดประชากรรายได้น้อยต่อเนื่องกัน สิบแปด ปีค่ะ
ส่วนคือเรื่องเศรษฐกิจค่ะก็คือตอนนี้เศรษฐกิจในสามจังหวัดเนี่ยค่าครองชีพเนี่ยอาจจะไม่แพงจริงๆก็จริงแต่ว่าค่าแรงต่ำแล้วก็ทำให้ผู้คนเนี่ยไปทำงานนอกพื้นที่ค่ะตัวเลือกงานในสามจังหวัดก็มีน้อยค่ะ
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลใหม่นี้แก้ในเรื่องเศรษฐกิจได้จะทำให้ประชาชนในประเทศไทยเนี่ยดีมากแล้วก็จะไม่ไม่จนถึงแม้ว่าจะไม่รวย
Ya ni lah sakit kita ni apa sakit tok ni. Hmm. Orang kampung susah. Nak putar cara lah. Orang kampung ni payah kerja kita ni, orang ngaji lepas tu kerja. <laughs> Orang tua apa ha cara tu lah.
เมื่อสักครู่เป็นประเด็นความต้องการให้แก้เรื่องเศรษฐกิจที่ทั่วถึงเป็นธรรมเราเจาะไปในภูมิภาคภาคใต้นะคะกลับมาดู